สวัสดีครับผมเขียววิถีอีสานครับผม มื้อนี้ช่อง มีโก สิมา อันสิพาหาเบิ่งมีมครับผม นี่ครับ นี่สาวสวยอยู่มีโกครับผมนี่ พาสาวสวยมาจากกรุงเทพ
นะคะความป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะกว่า
ที่มาจากกรุงเทพ
ถ้าแบบเจอคน
พากันมาหาเบิ่งมีม เราจะพาเบิ่งมีมกัน ทุกคน ธรรมชาติการหามีมนั่นสาวสวยครับผม อยู่มีโกะ โรโนะ นี่ครับพอพากันมาหาเบิ่งมีมเบิ่งหยังกันครับผมนี่ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศไปเลยครับผม นี่ ตามท้องทุ่งท้องนาครับผม นี่ครับ อันนี้ตรงดีเบิ่งสาวสวย โอ้ยผมแดงคุณนะ มองคนขี้ลายเลยครับเรานี่ นี่ครับผมติดตามไปน้องติดตามว่าลุงเขียวสิพาไปเบิ่ง นั่นวิธีหาเอามิมวิธีเอามิม ครับผมติดตามนะครับเนาะ
น่าติด GoPro ไปกับพ่อถา นี่พ่อถาถือ
ต้อง
GoPro ไหม
นี่ต้อง
มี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 กล้องกี่บาท
ต้องเป็นความเชี่ยวชาญส่วนบุคคลจริงๆนะคะเนี่ย
เพราะว่าดูจากพื้น
มีแต่ว่า
นี่คือพื้นนะคะ
ไม่ได้เอาอีกตัวนึง
ขึ้นไปแต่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 โอ้
มันจะมี ไป ไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะมีอีกรังหนึ่งเลยแบบว่าให้น้องเขาน้องโมได้เลยเราเตรียมไว้รังหนึ่ง
สูงมาก สูงมาก
เตี้ยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช้เตี้ยๆเลย แต่ว่ามันจะอยู่ถัดไปอีกนิดนึง อยู่ไกลหน่อย ปลาดูไอ้ปลา
มันสูงมากเลยนะ
พอท้าว่า
นี่
พอท้าว่าจะเรียวมาได้ครับขาผ่ากวางครับพอท้าบอกแล้ว
นี่เขาอยู่สูงจากข้างล่างประมาณห้าหกเมตร
ทุกคนจะเลี้ยวไปนะครับพอท้าว่าขาผ่ากวางครับ
จะลงมาได้ไหมอ่ะ
พาเต้นบอกว่าได้ครับขาผ่าพาถากวาง
อ่ะบอมทำอะไรอะไรไป
น้ำเลยน้ำเลย
<laughs>
ลงไปรอข้างล่างแล้วกันเนาะ
ลงเลยครับลงเลย
อ่ะลงมาก่อนครับลงมาก่อนครับลง
ระวังลื่นนะครับ จับด้วยจับด้วยพันเต้นจับด้วย พันเต้น รับด้วยรับด้วยระวังลื่น
มา เดี๋ยวว่าจะเอาอีกลังหนึ่งไหม
ธรรมดา
ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงนะครับ
ธรรมดาเขาสไลเดอร์ลงไปเลยนะ
เอามือนั่นไปเอามือนี่ไปจับคุณครับผม เออค่อยๆค่อยๆระวังระวัง
อ่า
<coughs> ค่อยๆนะครับ
มันไหววะ
<laughs>
ขึ้นมาแล้วก็ช่วยเขาไม่ได้เนี่ย
ให้รับบ่ได้ ได้
แล้วว่าหาตัวเองเลย
อ่า เนี่ยเราทำตรงนี้ให้ดูสวยๆแล้วพิมพ์ตัดเขาตรงนี้เป็นแบบว่า
เป็นในตามที่
สวย
ลุงฝนว่าพอเท้า
สวยๆปุ๊บ
บ่นี่บ่ให้เดี๋ยวไปเป็นไปพวกวางเลยครับ
แล้วยืดออกมาในความ
อันนี้สั่น
เปิดอกเปิดใจกันนะ
คันอยู่ข้างล่างมองไป
มาสโลว์โมชั่น
เออพอท้าบอกว่าเป็นไงครับ
แต่คันคันยืนอยู่ คันยืนอยู่ซั่นเนาะ
เออ
สวยมากถ้าอย่าง
เห็นยังครับเห็นยัง
น่าจะเตรียมพร้อมน่าเอาหนังยงหนังยางมาเออ
นี้ดี
ก็รู้ว่าขึ้นสูงอยู่
พอพูดออกมาภาพความเป็นจริง
พอท้าดินายเกียรติปะ
โอ้มักโชว์ซิ
ครับพี่น้องครับครับตอนนี้เดี๋ยว
เออพอท้าบักสู้
อ่า
มักโชว์ซ้ำนี่ไง
อะไรแต่น้องโม
เงียบหลายเลย
แต่น้องโมมาก่อนเลย
พอท้าแต่
นั่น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 เห็นป่ะว่าไง
มึงครับ
พี่น้องครับตอนนี้เดี๋ยวหาเอาลงมาก่อนน้องครับ
มึงปวดเท้า
เออนั่งนั่งสั่นอย่ายืนอย่ายืนเด้อภาษา
ลงให้ทาง น้องโมครับเพราะทีมงานเราที่ทาก่อน
นั่งสั่นแหละอย่ายืน
เอาเมียไว้
แม่น
ไปก็ไปก็ไปเลย
ยืนว่ายืนบอกเนี่ย
อย่ายืนอย่ายืน
บอกบอกว่าจะเดิน
ขาขากว้างเด็
โอ้ยไปเลยนี่ครับ
นั่น
เออ
ไม่เหรอ
เออ เออ
นี่แม่เสียก็มีหลาย
มินเป็นผึ้งตัวเล็ก
ครับ
เลยเล็กไม่ใช่รังแบบ
ใหญ่
อ๋อใช่ใช่
ตัวแม่ก็ตัวแม่ก็ตัวน้อยกว่ากัน
อืม
หลับอยู่เหรอ ก็ตัวเล็กกว่า
ครับผมแต่ว่าแต่ว่ามันมีความไร้กาจที่เท่าเท่ากัน
ครับ
เมื่อกี้พี่บอกว่ามันไม่ดุไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ก็คือไอ้นี่มันจะไม่ดุกว่า
หลับวะ
แต่ว่ามันสามารถที่จะ
อ๋อต่อยได้เหมือน
แปลได้ผล
ต่อยได้เหมือนกัน
กัน
ชอบนี่เพิ่งต่อยเราอะ
อุ้ยอุ้ย
ชอบนี่ชอบนี่
เดี๋ยวครั้งนี้ให้พึ่งอ่ะวางอยู่บนหลังพี่โมสี่สิบตัว
อ่าโอ้
มารับ
เอาเอาให้ต่อยคนละแม่บ่
ไม่ธรรมดาเนี่ย สี่สิบตัวเลยเหรอ
ไม่ไหวหรอกไป
เข้าโรงพยาบาลอ่ะ
มันกัดไปเนี่ย วาย
ไหวอะ
เอาเอาเอาคนละเอาคนละเอาคนละตัวไหม
ไม่ดีกว่าค่ะ
ไม่ถ้าช่วงเดือนห้ามันเขาเยอะสนุกเขา
อุ้ยระวังหักนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อะไรเขามีวิชาตัวเบาครับทีมงานเรามีวิชาตัวเบาอยู่แล้ว
มีนาเมษานี่เข้า
ลิงลมเขาสักลิงลมมาที่หลัง
<laughs> สักยังลง
สักหนึ่งลง
นี่ครับพอท้าลงมาแล้วครับผมลูกคนกำลังไปหับครับผม
อ่ะพี่น้องครับตอนนี้ก็ทีมงานเรากำลังเอาห้างอ่า
นี่ครับ
มิ่มลงมาพี่น้องครับผมก็จะมาให้น้องโมได้ก่อนนะครับผมครับ
เอาเหมือนกันนะ ดังน้อยๆครับผม
อันนี้นี่เอาแม่มันออกไปครึ่งนึงแล้วเอาเอาแม่ออกไปเพื่อนแล้วพี่น้องครับมันก็จะเหลืออยู่นิดนึง
เอ้ย
เพื่อที่จะให้น้องโมนะครับผมครับได้ได้
กันนะน้ำหวานหลายปะ นี่ครับผมเอาลงมาแล้วลุงฝนเอาลงมาแล้วพอทานลูกขึ้นไปตายครับผมเนี่ย
คน คนพึ่งป่าครั้งแรกแบบโอ้โห
นี่ครับ นี่ครับผม
นี่ครับผมครับอ่ะเอามาให้น้องโมถือได้เลยนะครับผม
เอาเลย
นี่ครับผม
ขนลุกอยู่เหมือนกันอะไร
หนักเบา
ถือได้เลยครับถือได้เลยครับผม
อะไปไหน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 เรา
เอาเลย
นี่ครับผมครับ
โอ
อุ้ย
อ่าน้องโมสามารถจับได้เลยนะ
้ย
จับได้เลยครับจับแม่ก็จับได้ครับ
ครับ จับกิ่งไม้ทางลุงฝนก็ได้นะครับ
ไหนปกสิ
จับคอนไม้นั่นน่ะกิ่งไม้นั่นน่ะ
เอ่อต้องจับแน่นๆนะอย่าอย่าจับหลุดนะ
อย่าให้มันหล่นนะ
นี่ครับผมนี่ครับติดตาม
โดนมันแตก
นี่ครับผมอ่าสามารถสามารถโชว์ใส่กล้องได้เลยนะครับผม
ครับผม โมมิโกะ โมมิโกะจะ
สามารถโชว์ได้เลยนะครับ
เอามิมแล้วนะครับ ติด
จริงๆไม่ต้องกลัวจริงๆ
บอกตัวเอง
เอาจริงๆมันไม่ต่อยมันไม่ต่อยเชื่อเหอะ
โอ้โหอบต
จริงเหรอแล้วถ้าแล้วถ้ามันต่อยอ่ะ
จับเลยไม่ต่อยครับไม่ต่อย
เอาไม่ต่อยไม่ต่อยไม่ต่อยเชื่อเหอะ
จับเลยครับ
อบต
ต้องไม่ไม่ต่อย
อบตกล้ารับประกันหรือเปล่าเนี่ย
กล้าครับกล้าครับ
อบตใส่ถุงมือ
เอ้
โมโมไม่ต่อยโม
ถอดถุงมือถอดถุงมือออก
โมไม่ต่อย
ถอดถุงมือก็ได้
ถอดถุงมือให้แกหน่อยถอดถุงมือให้แกหน่อย
อบตใส่ถุงมือ
เออเอาเปรียบเนี่ย
ไม่ต่อยครับไม่ต่อยครับ
เอาค่อยๆลูบค่อยๆลูบอย่าอย่าลูบเยอะอย่าลูบเยอะ
เอาเอาเอาถุงมือออก
เอา
เออ
อย่าเพิ่งสรุปเพิ่งโมโหตอนที่พี่โมลูก
นี่
เอา
ไม่ไม่ไม่โมโหครับ ไม่โมโหครับผม
เห็นไหม
ไม่เป็นไรครับมันมันนั้นแล้วเราให้มันเชื่องแล้วครับ
ก็คือเรายิ่งมือสาวๆสวยๆเนี่ยเขาชอบ
ครับ
ความนิ่มนวลมันมีไง
คือชอบต่อยหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ความนิ่มนวลไง
เอาโมจับดูดิเออรูปบอกเลยครับ
ดู ดูจับ ดูรูปออกเลย รูปออกเชื่อเหอะ
ช็อตเด็ด
รูปทำไมต้องรูปอ่ะ
เอาเอาแม่ออก
เพราะว่าเราไม่เอาแม่เขาไปไง
แม่เขาจะขึ้นไปทำรัง
อ๋อ
แม่เขาจะป่าไปทำรัง
ต่อ
คือเราเอาแค่รัง
เหมือนเดิม
ใช
ใช่
แล้วให้แม่
่
ก็คือ
เขากลับไปที่เดิมเราจะ
เอาทุกอย่างออก
ใช่
ไม่ต้องรูปน้องออก
ก็คือ
ใช
ใช่
่
เขาจะทำรังใหม่
อืม
เออ
ก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะ
อย่ากั้นใจอย่ากั้นใจเอาเลย
เอาเลย
ไป
เออจะนี่เป็นพึ่งป่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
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 น้องโม
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
อย่าทำแรงอย่าทำแรงต้องเบาๆทำ
เอาเลยเอา
ทำเบาๆครับพอเบาๆนิ่มๆ
เบาๆ มือลบเบาๆเลยเบาๆ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าหลับตา
ไม่ต้องหลับตา ทำเบาๆ
โอ้ย
จริงๆไม่ต่อยเชื่อเหอะ เอาคอไปการันตี
โอ้ยเนี่ยที่ข้อขายเนี่ยเจ้าอบตเลย
เอาเบาๆนะโมอย่าอย่ารูปแรงนะรูปเขาเบานะ
ถ้ารูปแรงมันเกิดอะไรขึ้น
มันจะต่อย
เขาเขาจะต่อยเขาเขา
มันเดี๋ยว
มันไม่ต่อย
จะโกรธเรา
เขาจะโกรธครับเขาจะโกรธจริงๆ
จริงๆ เราต้องมือมือมัวนิ่มๆอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เบาๆเบาๆครับเบา
เบา
ครับครับเบาๆเลย
ๆเบาๆลงเลย
จริงๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อุ้ยกลัวจริง
ไม่กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไร
ๆเออตรงนี้หนูจับนี้เลยนะนิ้วชี้นิ้วเดียวแล้วก็ปล่อย
ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้ ทำใจไว้ ต้องต้องใจกล้าจริงๆนะ
เราต้องทำเพราะเราต้องเอาน้องออก
ครับ
เออ
ให้น้องไปทำรังใหม่
ครับ
ว่าง
หนึ่ง สองสามฝากด้วยไปก่อน
ไม่ไม่กลัวไม่ต้องกลัวไม่ไม่ไม่ต่อยไม่ต่อยเชื่อ
ใจหรือเปล่าเรา
ไม่ต่อยไม่ต่อยครับ
ต่อย
ขอโทษนะที่ไม่เห็นแบบนี้แต่ว่าเราไม่กล้าจริง
หลับตาเลยหลับตาเลย
เขาจะนิ่มๆเขาจะนิ่มๆไม่กลัวไม่ไม่ต่อยไม่ต่อย
อ้าว
เออ
สองตัวแล้วเหลืออีกประมาณเกือบร้อย
เฮ้ยพี่ทำแล้วทำมั่งดิ
นี่ครับผม เข้าพอแล้วอีกหนึ่งลัง ลังมิมครับผมเนี่ย นี่ครับผม โอ้ยห้างบักใหญ่เลยครับห้างนี่แบงบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ต่ำๆครับผม นี่ครับ ลุงฝน โอ้ยลุงฝนกำลังพาหมูมาครับผม นี่ครับ
โอ้ยให้โอ้โหยให้โอ้โหย
รังนี้จะใหญ่กว่ารังกี้นะที่เขา
หน้าฟ้าใสอย่าร่วมมือกับฟ้าใสสองคนได้ไหม
ครับผมนี่ไง
ได้เลยได้เลย
ของเขาจะอยู่ประมาณนี้
ไหน เฮ้ย
นี่
อยู่ใกล้โอ้โห
ใช่ครับจะอยู่แบบต่ำๆเลยตอนนี้
เฮ้ยอันนี้คือเห็นชัดมากเลยอ่ะ
ครับผมจะรังใหญ่กว่ารังที่เราเอาอีกนะ
โอ้
อ่าเมื่อกี้ให้เมื่อเมื่อเมื่อกี้แสดงให้ดูแล้วแต่ว่ารังนี้จะให้น้องโมโชว์
โอ้โห โอ้โห
มีคาถายัง
ไม่ผึ้งตอนเนี้ยเต็มเลยมาดู
ใช่อ่ามาดูครับนั่นนั่น
ในสีดำเลย
ใช่ครับอันนี้ไอ
ถ้าใส่บีบหน่อยครับ
อ่าโอเค อันนี้อันนี้คือเต็มนะครับผมครับ ลักษณะ
เห็นปะ
ที่มันเต็มรัง
บอกเลยว่าถ้าพี่โมผ่านจุดนี้ไปได้พี่โมจะเป็น Queen of ผึ้งป่า
เอาใหม่ หนึ่งสอง
เป็นอะไรนะ
บอกเลยว่าถ้าวันนี้พี่โมผ่านจุดนี้ไปได้พี่โมจะเป็น
จีน
Queen of the ผึ้งป่า
โอ้โห
ทำไงเนี่ย
ฟ้าใสไปเลย จุดไฟ แล้วกลับบ้านไปเลย ฟ้าใสทำเป็นบล็อก
กล้าไหม กล้าทำด้วยทำด้วยกันไหม
อันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ
ได้เฮ้ยได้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 
้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออกิ๊บติดผมสวยอะเนี่ย
อืม
ตอบที่ลูกจะไปตอดเง่าแม่คนเก่งอย่าตอบเง่าจะตอดเง่าแม่ลูกตอบตัว
เอา เอาไหนบอกว่าช่วยกันไง อ่าอ่าเดี๋ยวให้พี่เป็นคนตั้ง
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วเราอยู่ข้างๆพี่นะ
เดี๋ยว
อ่ามันจะมีวิธีการก่อนนะครับผมครับอ่าวิธีการที่เราจะเอานะ
ฝนฝน ฝนไปร่ม
เราจะใช้อ่าตัวนี้นะครับผมครับเป็นอุปกรณ์นี่ก็คือใยใยมะบวบนะครับผมครับใยบวบเนาะ
อ่าฮะค่ะ
ในการจุดให้มันเกิดควันนิดนึงนะครับ เราก็จะลนเพื่อที่จะทำให้เมา
ค่ะ
แล้วก็สิทองคาถาครับทอง
นะครับ
ค่ะ
คาถา
มันจะได้เมา
ใช่
อ๋อ
ถ้าไม่เมาเนี่ยมันก็
จะต่อยเรา
มันจะต่อยเราได้
อ๋อ
พอถาสิไปทองคาถาเขามีคาถาใส่อยู่ครับ
อ่า
ไปพอถาไป
อ่าเดี๋ยวเรา
โอ
ให้ทีมงานเราจัดให้ก่อนนะ
โอมลุกกุกุยโอมลุกกุ
เอามา
อ่าเดี๋ยว
กุย
เดี๋ยวเสกคาถาก่อน
ไปล้นไหก่อนไปล้นไหจะต้องถาไหนเขาจะตัดเอาเองเลยตัดเขา
เดี๋ยว ทีมงาน
เอานี่ตัดไปเองเลย
ทางพี่เต้นเขาจะลมควัน
ไปจากมา
ลมควันให้ก่อนอ่า
ให้ก่อน
ใช่ครับผม
โอเคจะเสกคาถามาหาเรารวย
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราจะดูวิธีการลมด้วยกันนะครับผมก็คือจะไม่เป็นอันตรายเลยนะ
โอเค
นายนาย
ครับไอ้
มอไป
อ่ะทีมงานของพี่เต้นก็คือน้องฟ้าใสไปอ่ะลมให้พี่หน่อยค่ะ
แม่มา อ่า อ่า
เอาเอาเอาน้องฟ้าใสไปก่อน
<laughs> ต้องไหลงงเลย
บ่ตัวนี้บ่ต้องตัดเด้อให้ไทยไทยไปล้มไปล้มทางพุ่นไทยไทยโม่กับฟ้าใส ตัดเข้าไปเอาเองเลยไปล้มทางพุ่นไปไปล้มทางพุ่นเลย
โอเค อ่ะ ทีนี้ได้โชว์แล้ว
ถ้าถ้าทำสำเร็จเดี๋ยวไปกินแซลมอน
โอ้ย
อ่า
สัญญาแล้ว
เย
อ่า
้ ตายแล้วตายแล้ว
ให้สายลุงไปนั่งบ่ลูกให้สายลุงไปนั่งบ่
ใส่ลุงด้วย
ต้องเป็นสัญญาสัญญากับใส่ลุงด้วยกินแซลมอนเออเราจะจำจริง
ใส่ลุงด้วยใส่ลุงด้วย อ่า เอ้
โอ้โห
ย แรงเหลือเกิน
โอ้ตบแรงจัง
ตบแรงมาก นี่อันนี้เขาอ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเราจะดูวิธีการลน เราเราจะลนควันมันก่อนนะครับ
เดี๋ยววันนึงจุดจุดไฟใหม่ทีได้ไหมคะจุดใหม่ทีได้ไหมคะถ่ายไม่ทัน
อ่าจุดจุดไฟให้เห็นหน่อยครับอ่าดับก่อนก็ได้ดับแล้วจุด
อ่าโอเค ตอนนี้ก็คือจุดไฟ
ไป
ที่
ลมกวน
ลมออกเพื่อที่จะลมควันนี่ค่ะก็มี
เอาคาถาเราไปพร้อมเด้อ
อมลุกกุกุยอมลุกกุกุย
โอ้มันลุก
เออก็ของไอ้ ไอ้ ของคาราบาวอ่ะ
ใช่คลิปนี้คลิปนี้โมไม่ค่อยได้ถ่ายหน้าตัวเองเลยเพราะมีแต่สิ่งน่าสนใจ
พี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นรังที่สองที่จะให้น้องโม
เออใช่
ให้น้องโมเขาได้โชว์นะครับเนาะ
นี่
ฮังฮังมิมจะอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องครับครับ
นี่ค่ะเขาก็จะเอาควันนะคะไปลม ที่รัง
หรือให้เพิ่นเขาทางนั้นละเออล่มไปซื้อควนไปทางไหนล่มไปทางไหน
เออเอา
โอ้ย
ผมวิธีการ
เราต้องดูก่อนว่าลมไปทางไหนแล้วเราลมควันเหนือลม
ลงไปทางไหน
อ่า
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
ครับ
อืม
ถ้าไม่งั้นเราจะเมา
อ๋อ
แมนแตกแล้วแมนแตกแล้วย่ายแมนแตกเลย
แทนน้ำผึ้ง
โอ้
โอ้
ลาดปูน
อืม
โอ้ยเริ่มแตก
นี่เขาเรียกว่ามันเต็ม
เป่าน้ำเป่าน้ำ
ถ้าลาดถ้าลาดปูนนี่ก็คือแบบหัวน้ำมันเต็ม
โหน้ำมันเต็มคืออะไรอ่ะ
หัวน้ำมันเยอะก็คือมันเต็มทุกช่องใช่ครับผม
น้ำผึ้งเหรอคะ
น้ำหวานมันเยอะ
หัว น้ำแบบมันเยอะ
แสดงว่ารังนี้น่าจะต้องมีแต่รังผึ้งแน่ๆน้ำผึ้งแน่เลย
กินโชว์เลยกินโชว์เลย เออจ๋ากินโชว์เลยนะ
ใช่ฮะรังผึ้งแล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นตัวลูกมันด้วย
อ๋อตัวอ่อน
ไอ้ฟ้าใสตัดเข้ามาเลยลูก
ไว้ไว้จุดอีกก่อนจุดอีกก่อนระวังลูกน้ำ
เขาไปตัดเลยเหรอคะ
เดี๋ยวตัดหนีเข้าไปเลยครับทางหนีเข้าไป
ได้เลย อ่ะ
เนี่ย
ไม่
เนี่ยโมต้องตัดตรงนี้เข้าไปเลยนะ หนีบเข้าไปเลยเออหนีบเข้าไปเลยหนีบกี่ไปเรื่อย
ลุงลุงเขียวน่าจะเคย
ไม่จะเคลียร์แต่ให้แต่อยากให้เขาไปเอาเองตัดไปเอาเองเลย
ใช่เขาไม่เคยทำ
อ่าเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
เคลียร์แล้วก็ไปตัดให้ให้น้องเขาตัดแค่รังผึ้งอะพอ
มามามาเดี๋ยว
อ่าพอถาเชียร์ทางอะไรเอา
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูตัดได้หนูตัดยังไง
เออ เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยกันพอถา
เดี๋ยวเขาถังถังหญ้า
ไม่เดี๋ยวถางทางให้ก่อนเดี๋ยวถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวมันแตก
เดี๋ยวทำทางให้
เออ
เดี๋ยวถังหญ้าให้
ครับถางถางให้เลยแล้วก็น้องเขาไปตัดเองมันจะได้ง่าย
ไปตัดเอาจะลัง
อืม
ไม่แน่เนี่ย
ออกมาเลยครับผมครับน้องลุงเราคุณมาน้องน้องน้องโอ้โห
หัวหน้าไหลปะ
โอ
เต็มเต็มเต็
หัวหน้าเต็มเลย
้ย
มเต็มเต็มเลย
โอ้อะไรเหรอ
นี่ครับผมครับ
โอ้ย
โอ้โหเนี่ยอะไรเหรอ
เยอะเยอะเยอะ
นี่ครับผม
<laughs>
บังโมกอะออกมา
นี่ครับพี่น้องครับผมครับ
โอ้หัวหน้าไหม้
โอ
สวยมาก
หนึ่งกิโลได้เลยเนี่ย
อ่า
อุ้ยทำไมมันเริ่มติ๊ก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 
เดี๋ยว ฟ้าใสอายุเท่าไหร่
รูป
แปดขวดค่ะ
นี่วันนี้พี่โมให้เด็กแปดขวบมาสอนตัดรังผึ้ง
เอ้ยแปด
อ่าเดี๋ยวยกโชว์หน่อยครับผมสูงๆหน่อยโอ้สวยมาก
โอ้โห
หนูใช่ไหมคะ
นี่ ครับผม <laughs> นี่ครับผมครับมื้อนี้น้องโมโชว์อ่ะเดี๋ยว
อ๋อ
ต่อเลยครับน้องโมนี่เราไปทำ